สวัสดีครับ Auto Update by Grand Prix Online นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Neta V นะครับ รถไฟฟ้าน้องใหม่ที่ทาง BRG นะครับเขาได้เป็นตัวแทนในการจัดจำหน่าย และรถคันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ BRG ด้วยนะครับ ที่ส่งรถมาให้เราได้ทดสอบกันนะครับ วันนี้ครับเราอยู่กับยุคใหม่ของการใช้ยานยนต์ ซึ่งรถไฟฟ้าเริ่มมีความสนใจมากขึ้น Neta V คันนี้ก็สร้างมาเพื่อตอบโจทย์ในการใช้งานเช่นเดียวกันครับ เราจะเห็นว่าโดยไซส์ของเขานะฮะจะเป็นไซส์ที่ขนาดพอๆกับรถแบบ B segment ถ้าพูดคร่าวๆนะฮะไซส์มีความใกล้เคียงกับ Mazda 2 เพียงแต่ว่าช่วงของหลังคาเนี่ยมันจะมีความสูงกว่านะครับหน้าตาเนี่ยเขาออกแบบให้ดูเป็นมิตรกับผู้บริโภคนะฮะเป็นมิตรกับผู้ใช้งานโดยที่มันดูน่ารักน่ารักสไตล์มันคล้ายๆกับพวกปาโลมานิดนึงนะฮะท้ายเป็นแบบแฮชแบ็กเปิดได้นะครับเปิดได้แบบค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะฮะเบาะสามารถพับได้นะฮะภายในเนี่ยใส่เรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอะไรต่างๆมานะฮะมีหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ 14 นิ้วเข้ามาพวงมาลัยก็แบบหัวตัดท้ายตัดก็ดูดีไซน์ดีเหมือนกันนะฮะก็ดูเป็นยุคใหม่ดีเอาว่าเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันก่อนแล้วมาดูกันซิว่าเวลาการขับใช้งานจริงๆมันเป็นยังไงตามมาดูครับ
เอาละครับมาถึงในช่วงของการขับ Neta V คันนี้นะครับ ไซส์รถที่มีขนาดพอๆกับ Mazda 2 ประมาณนี้นะครับ ผมว่าเป็นขนาดตัวถังที่ค่อนข้างเหมาะสมกับการใช้งาน ในตัวเมืองเป็นหลักนะครับ รถคันนี้เนี่ยตามสเปคของเขามันสามารถขับได้ไกลถึง300เท่าไหร่360 หรือประมาณนี้นะครับแต่ว่าที่หน้าจอตัวนี้เนี่ย แบตเตอรี่เหลืออยู่ 94% นะครับแล้วก็แจ้งไว้ว่าสามารถวิ่งได้อีก 382 กิโลเมตรนะครับ เอาเข้าจริงๆผมว่าจริงๆตัดกลมๆเลย300 โลยังไงก็เหลือๆสำหรับการใช้งานในคันนี้นะ เรื่องของการขับสมรรถนะเป็นยังไง บอกตรงๆว่า ถ้าคุณเป็นคนที่ขับรถไม่เร็วใช้งานทั่วๆไปนะ ขับแบบ ในตัวเมืองเนี่ยฮะความเร็วประมาณสัก 60-80 ไม่เกินนี้นะฮะซึ่งรถคันนี้เนี่ยตามสเปคของเขาถ้าขับในโหมดปกติก็จะวิ่งได้ประมาณ100ความเร็วนะฮะความเร็วสูงสุด101 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเข้าไปสู่โหมดสปอร์ตก็จะสามารถทำความเร็วได้ประมาณสัก120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบวกลบอีกสัก 5-8 กิโลเมตรก็ตีซะง่ายๆนะฮะ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับได้ในโหมดของสปอร์ตของเขานะครับแต่เนี้ยผมขับในโหมด normal ทั่วๆไปเหมือนกับการใช้งานจริงนะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 100 เวลาเราทำความเร็วสูงนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือรถคันนี้ช่วงล่างเขาค่อนข้างนุ่มนวลมากเนี่ยฮะเวลาเข้าโค้งเนี่ย พวงมาลัยก็ถือว่าไม่ได้แม่นยำมากสักเท่าไหร่นะฮะน้ำหนักพวงมาลัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่อนข้างที่จะเบาๆ แต่ใช้งานในความเร็วแบบนี้ได้ไหมได้โอเคนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือช่วงล่างที่มันนุ่มเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยจะสัมผัสได้เลย เวลาขึ้นคอสะพานอะไรต่างๆนะฮะ ค่อนข้างสะเทือนมันนุ่มเกินไปตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า ตัวของยางที่ให้มาเนี่ยนะฮะสเปคยางตัวนี้ที่มาจากจีนจากโรงงานมาเลยเนี่ยเราไม่รู้ว่าสเปคมันเป็นยังไงแต่เท่าที่รู้คือมันขับแล้ว นุ่มเกินไปมันทำให้ไม่เหมาะกับการใช้ความเร็วสักเท่าไหร่หวังว่าถ้าเป็นรุ่นที่เอามาขายในบ้านเราในช่วงปลายปีนี้นะครับคิดว่าถ้ามีการปรับสเปคเรื่องนี้ไปเนี่ยจะทำให้รถค่อนข้างที่จะขับได้ดีขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงทัศนวิสัยอะไรต่างๆพื้นที่ห้องโดยสารถือว่าโอเคนะฮะผมว่าพื้นที่ห้องโดยสารวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยทำได้ดีเลยถือว่า ผ่านแต่เรื่องของการขับตอนนี้เนี่ยยังต้องถือว่าต้องปรับปรุงในเรื่องของช่วงล่างแล้วก็พวงมาลัยด้วยเพราะว่าน้ำหนักพวงมาลัยก็ค่อนข้างที่จะเบานะครับ เวลาที่เปลี่ยนเลนกระทันหันนะครับตอนนี้ฮะ1 2 3ลองเปลี่ยนซ้าย โอ้โหท้ายอาการมาเลยลองไปทางขวาครับ3 2 1โอ้โห เสียงยางลั่นมาเลยในความเร็วประมาณ80นะ ถ้าเปลี่ยนเลนกระทันหันเนี่ยค่อนข้างหวาดเสียวนะเอาจริงๆต้องเซ็ตช่วงล่างใหม่เลยแหละ แต่ถ้าความเร็วแบบประมาณสัก60นะครับแล้วก็ ค่อยๆเปลี่ยนเลนโอเคได้ แต่ถ้าแบบเปลี่ยนแบบฉุกเฉินเนี่ยผมว่าน่าจะค่อนข้างอันตราย ส่วนระบบความปลอดภัยที่ให้มาก็เป็นพื้นฐานนะครับ ให้มาเป็นพื้นฐานก็ ถือว่ามาตรฐานในระดับหนึ่ง การทำความเร็วสูงสุดตอนนี้ผมวิ่งมาที่ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในความเร็วในโหมดมาตรฐานของเขานะฮะโหมดปกติโหมด normal ของเขานะครับ ไม่ค่อยเหมาะกับการทำความเร็วสูงนะ เหมาะกับการใช้ความเร็วประมาณไม่เกิน 80 จะสามารถควบคุมรถได้ดีกว่า ถ้าใครที่ทักษะการขับรถยังไม่ได้สูงมากนะครับ แล้วก็ ทำความเร็วสูงเข้าไปเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า มันควบคุมยากกันสักหน่อยนะฮะขนาดผมเองยังรู้สึกเลยว่าการควบคุมโดยเฉพาะเรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยองศาในการปรับเลี้ยวอะไรต่างๆเนี่ย ยังต้องมีการปรับปรุงอยู่นะ แต่ถ้าขับในความเร็วต่ำเนี่ยค่อนข้างโอเคนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเซตเบาะกับพวงมาลัยตรงนี้ น่าจะปรับได้มากกว่านี้นะเพราะว่าเบาะเนี่ย มันไม่สามารถปรับขึ้นลงได้ ปรับเข้าออกได้แต่ขึ้นลงไม่ได้นะครับ พวงมาลัยไม่สามารถปรับอะไรได้เลยนะฮะไม่สามารถปรับขึ้นลงได้ไม่สามารถปรับเข้าออกได้ถูกเซตมาแบบนี้เลย แต่โอเคพวงมาลัย ดีไซน์มาเป็นหัวตัดท้ายตัดแบบนี้ก็ดูสวยดีนะดูสปอร์ตดีแต่การขับมันยังไม่ได้เป็นสปอร์ตเลยนะฮะ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยที่ตัวสูง 180 เนี่ย ช่วง headroom ดี แต่ ท่าทางในการขับแบบนี้ยังมีบางส่วนที่ ยังต้องปรับนะยัง ท่านั่งขับยังไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แต่ทัศนวิสัยเสา A อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าดีนะครับถือว่าดีกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับแต่ว่าไม่ได้พับไฟฟ้านะ เป็นการพับแบบแมนนวลพับมือนะครับ ส่วนของเบาะเนี่ยเบาะนั่งเนี่ยฟองน้ำที่ปุมาเนี่ยถือว่าโอเคนั่งได้สบายดีด้านหลังก็ถือว่านั่งได้สบายนะพื้นที่ห้องโดยสารก็ถือว่าดีในระดับหนึ่ง แต่ย้ำอีกครั้งว่าสำหรับคนที่ตัวสูงไซส์ใหญ่อย่างผมเนี่ย ค่อนข้างนั่งแล้วลำบากนิดนึงอึดอัดนิดนึงแต่ถ้าพูดถึงว่าคนทั่วๆไปเนี่ยนะฮะใช้งานผมว่าค่อนข้างดีเลยแหละในเรื่องของการออกแบบพื้นที่ห้องโดยสารนะครับ แล้วก็ถ้าต้องย้ำอีกทีก็คือเรื่องของ เนี่ยนะฮะการขับขี่แบบนี้ในบางช่วงที่เราจะต้องใช้ความเร็วในการเร่งแซงโอเคมาละกดความเร็วมาได้ เบรกน้ำหนักทำไว้ค่อนข้างดีนะครับน้ำหนักเบรกค่อนข้างดี แรกๆอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่อาจจะเหยียบเบรกแล้วมีหัวทิ่มบ้างนะครับ แต่ว่าพอปรับตัวสักพักหนึ่งเนี่ยโอเคถือว่าน้ำหนักเบรก ไว้ใจได้นะครับ อัตราเร่งดี แต่การควบคุมยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่เหมาะกับคนที่ชอบขับรถเร็วๆนะอันนี้ไม่แนะนำเลย ถามว่า ถ้า Neta V คันนี้เนี่ย เอามาขายในบ้านเราเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็ต้องมีการปรับปรุงในเรื่องของช่วงล่างตัวนี้แน่นอนแหละเพราะว่าถ้าปล่อยช่วงล่างแบบนี้ไปเนี่ย ไม่ผ่านแน่นอนนะครับ อีกอย่างหนึ่งเรื่องของราคาตอนนี้เราไม่รู้ว่าราคาจริงๆที่จะนำมาจำหน่ายเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะ แต่จากที่ประเมินกันอย่างที่บอกว่าถ้าอยู่ในเรท 700,000 บาทกับคันนี้เนี่ย ผมว่ายังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ว่าเขาได้รับการสนับสนุนในเรื่องของภาษีแล้วเนี่ยถ้าลดลงมาเหลือในหลัก 500,000 นะฮะ 500,000 ต้นๆหรือกลางๆเงี้ย โอเคอันนี้ถือว่าเป็นราคาที่รับได้แล้วก็เหมาะสมกับตัวรถซึ่งราคาก็เป็นราคาที่อยู่ในเรทพวกรถในกลุ่ม EV CAR นะครับเพราะว่าไซส์ของรถคันนี้เนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับ Honda Jazz ใกล้เคียงกับ Mazda 2 นะฮะตัว Hatchback ไซส์ใกล้เคียงกันเลยแต่ว่า Headroom มัน ได้ค่อนข้างสูงตัวนี้ก็ถือว่า มีความโปร่งแล้วก็สบายกว่าอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเขานะครับแต่แน่นอนเลยเรื่องของสมรรถนะของการขับขี่ตรงนี้ ยังต้องปรับอีกพอสมควรนะครับ มาพูดถึงเรื่องของหน้าจอตรงนี้กันบ้างหน้าจอตรงนี้เนี่ยใหญ่มาก 14 นิ้วโอ้ใหญ่กว่า Ford Ranger ที่เพิ่งไปทดลองขับมาอีก นะฮะค่อนข้างที่จะแสดงผลได้ชัดเจนนะฮะแสดงผลกล้องถอยอะไรต่างๆเนี่ยก็เห็นได้ชัดนะครับ แต่ไม่สามารถบิดได้นะบิดปรับองศาไม่ได้ถ้าเป็นของ BYD อะไรเนี่ยก็สามารถที่จะ บิดองศาปรับได้แต่ตัวนี้ปรับไม่ได้นะฮะ แล้วก็ข้างใต้นี้มีปุ่มที่ไว้สำหรับปิดหน้าจอนะครับเผื่อเวลาขับกลางคืนแล้วแสงแยงตาแล้วก็เปิดได้ และที่ชอบก็คือเนี่ยแหละฮะมันมีส่วนของ แอปลิงก์เนี่ยแหละที่ทำให้เราสามารถที่จะใช้โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยเป็น mirror ตรงนี้ได้แล้วเวลาเราใช้นำทางอะไรต่างๆเนี่ย ก็สะดวกดีตรงนี้ค่อนข้างโอเคนะฮะ เรื่องของการเชื่อมต่อที่มีเนี่ยอาจจะ ได้ในระดับหนึ่งนะครับผมว่าถ้าเป็นตัวท็อปของเขาที่เป็นตัว Ultra เนี่ยผมว่าน่าจะสามารถปรับการใช้งานอะไรต่างๆได้มากกว่านี้นะครับส่วนถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยผมว่า กลางๆระดับหนึ่ง ถ้าให้คะแนนในเรื่องของการออกแบบของเขานะฮะ10เนี่ยผมให้8เลยหน้าตาดูน่ารักดีดูเป็นมิตรดีนะฮะ หน้าตาเข้าท่าภายในห้องโดยสาร วัสดุค่อนข้างดีนะครับวัสดุค่อนข้างดี ดู เนี่ยคือการออกแบบการใช้สีต่างๆเนี่ยผมว่าผ่านเลยช่องแอร์ต่างๆที่ทำ ซ่อนเอาไว้เนี่ยถือว่าดีไซน์ได้สวยนะหน้าจออะไรต่างๆเนี่ยดูเป็นรถที่ล้ำๆดีดูเป็นยุคใหม่ ติดที่นิดนึงว่าเนี่ยหน้าจอแสดงผลเป็นมาตรวัดความเร็วที่อยู่ด้านบนตรงนี้มันค่อนข้างเล็ก ถามว่ามันมองเห็นใช้งานได้ดีไหมดีนะก็มองเห็นสะดวกดีแต่มันดูเล็กๆแค่นั้นเองก็เลยรู้สึกขัดตานิดหน่อยแค่นั้นเองมันดูจุ๋มจิ๋มไปหน่อยแค่นั้นเองฮะพวงมาลัยผมชอบสวยดีวัสดุที่เป็นหนังหุ้มพวงมาลัยเนี่ยก็ถือว่าจับได้กระชับดีแล้วผมชอบที่เป็นหัวท้ายตัดเนี่ยมันก็ทำให้ดูดีไซน์แบบใช้ได้นะฮะ แต่ว่าเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่เนี่ยต้องปรับปรุง การออกตัวดีคันเร่งตอบสนองดี อัตราเร่งเพื่อเร่งแซงอะไรต่างๆทำได้ดีนะครับ แต่เรื่องของการ control การเข้าโค้งหรือต่างๆการใช้ความเร็วเนี่ยตัวนี้ยังต้องมีการปรับปรุงอยู่นะฮะก็ฝากเอาไว้ในเรื่องของตรงนี้ด้วยเดี๋ยวมาคุยสรุปกันอีกทีว่าในภาพรวมของเนต้าคันนี้เนี่ย มันจะเหมาะกับใครนะครับ คุ้มค่าไหมถ้า มาเปิดจำหน่ายในบ้านเราในช่วงปลายปีนี้นะครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อครับ
เอาละครับมาสรุปกันกับ Neta V คันนี้นะฮะในภาพรวมผมสรุปเป็นอย่างนี้ว่าถ้าเรื่องของการออกแบบภายนอกเนี่ยมันดูน่ารักนะผมว่าหลายคนน่าจะชอบดีไซน์แบบนี้เขามีดีไซน์แบบให้รถคันนี้มองแล้วเหมือนปลาโลมาในไอเดียในการออกแบบเขานะภายในห้องโดยสารถือว่ากว้างนะครับการตกแต่งค่อนข้างดีเบาะนั่งอะไรต่างๆเนี่ยทำได้ดีเบาะหลังเนี่ยพับแบบเต็มนะฮะ 100% ไม่ได้พับแบบ 60-40 พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังถือว่ากว้างในระดับหนึ่งนะฮะใส่ กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้นะครับ เบาะเนี่ยมีข้อเสียก็คือมันปรับเข้าออกได้แต่ขึ้นลงไม่ได้นะครับส่วนพวงมาลัยไม่สามารถปรับอะไรได้เลยนะฮะเพราะนั้นบางคนที่นั่งไปเนี่ยสรีระอาจจะไม่เหมาะสมก็ได้อันนี้ต้องเป็นเรื่องที่ต้องควรปรับปรุงนะครับส่วนหน้าจอแสดงผลมาตรวัดความเร็วอาจจะดูเล็กๆจุ๋มจิ๋มไปนิดนึงแต่เห็นชัดเจนนะครับแสดงผลได้เห็นชัดเจนส่วนหน้าจอ 14 นิ้วแบบทัชสกรีนตรงกลางอันนี้ใช้งานง่ายนะครับสะดวกดีกล้องมองหลังที่เห็นก็ค่อนข้างชัดเจนดีแต่เรื่องของสมรรถนะนะครับการขับขี่อะไรต่างๆเนี่ยรถคันนี้เหมาะกับการขับโดยใช้ความเร็วระดับกลางๆนะฮะประมาณ 60-80 ไม่เกินนี้ต่อให้รถคันนี้เนี่ยสามารถขับในโหมดปกติได้ถึง 110 ในโหมดสปอร์ตได้ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ตามแต่ในความเร็วเหมาะสมจะอยู่ที่ประมาณ 60-80 คุณสามารถควบคุมพวงมาลัยแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างทำงานได้ดีแต่ถ้าคุณขับเกิน 80 ถึง 100 ขึ้นไปนะครับ ช่วงล่างคันนี้ค่อนข้างนุ่มเพราะนั้นการขึ้นคอสะพานหรือเจอหลุมเจอบ่ออะไรเนี่ยด้านหลังค่อนข้างกระโดดกระเด้งมากแล้วถ้าคุณขับไปแล้วมีเหตุฉุกเฉิน แม้ว่าระบบรถคันนี้จะมีความปลอดภัยมาให้ในระดับหนึ่งแล้วแต่เมื่อจะต้องหักหลบแบบฉุกเฉินแบบ emergency lane change เนี่ยนะครับอาการท้ายออกเนี่ยมันชัดเจนมากอันนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับสำหรับใครที่ยังไม่คุ้นเคยกับการควบคุมรถขนาดผมเองเนี่ยขับแล้วยังรู้สึกตกใจเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของช่วงล่างคันนี้ยังต้องมีการปรับปรุงนะฮะทั้งเรื่องของสเปคของยางที่ให้มาด้วยเป็นยางสเปคจีนตัวนี้เราไม่รู้ว่าสเปคของเขาเนี่ยเป็นแบบไหนยังไงแต่พอขับใช้งานแล้วเนี่ยมันนุ่มเกินไปแล้วไม่ค่อยยึดเกาะถนนมากเท่าไหร่รวมถึงช่วงล่างที่ค่อนข้างนุ่มนวลมากเกินไปแนะนำให้ ปรับให้ firm มากกว่านี้จะขับได้ดีขึ้นส่วนอัตราเร่งจัดจ้านครับเร่งแซงทำได้ดีการขับขี่เรื่องของความเร็วเนี่ยทำได้ดีมากแต่เรื่องของการควบคุมยังต้องมีการปรับปรุงนะครับแต่ก็ต้องรอดูนะครับว่าเมื่อ Neta V คันนี้เนี่ยนำมาจำหน่ายจริงในบ้านเราในช่วงปลายปีนี้นะครับเขาจะมีการปรับปรุงในช่วงไหนบ้างโดยเฉพาะเรื่องของราคาครับจากที่ประเมินกันไว้รถคันนี้ราคา 700,000 บาทเนี่ยเมื่อรัฐสนับสนุนแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ 500,000 หรือ 500,000 กลางๆไม่เกินนี้ซึ่งถ้าเป็นหลักราคา 500,000 กลางๆถือว่าเหมาะสมนะแต่ถ้าเป็น 700,000 เนี่ยถือว่าน่าจะขายยากนะครับเพราะว่าโดยสเปคพวกนี้เนี่ยราคาถ้ามาทัดเทียมกับในกลุ่มพวก Eco Car เนี่ยยังถือว่าเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับใช้งานได้ระยะทางขับขี่ใน 1 วันเหลือเฟือครับต่อให้วันหนึ่งคุณใช้งานรถถึง 200 กิโลเมตรยังไงผมว่ามีเหลือเพราะว่าถึงแม้ว่าคันนี้เนี่ยจากที่ไฟเต็มมาหน้าจอแจ้งได้ 670 680 ประมาณนี้ผมตีตัวเลขกลมๆเป็น 300 เลยก็แล้วกัน ยังไงต่อ 1 วันเหลือเฟือนะฮะ แล้วถ้าคุณไปแวะชาร์จ มีจุดชาร์จที่เป็น DC ใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นพอแล้ว หรือถ้าใครมีจุดชาร์จที่บ้านก็โอเคเหลือเฟือใช้งานได้นะครับ ทีนี้มารอดูแค่นั้นเองครับว่าในช่วงปลายปีนี้นะฮะ Neta V จะทำตลาดในราคาแบบไหน ออปชั่นยังไง อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที แต่ในภาพรวมถือว่าเหมาะสมกับการใช้งานระดับทั่วไปนะครับ ไม่เหมาะกับคนที่ขับทำความเร็วมากๆ แล้วผมว่ามันเหมาะกับการเป็นรถคันที่ 2 ของบ้านด้วยนะครับ ในภาพรวมแบบนี้นะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับ ตอนนี้เนี่ยทาง BRG นะฮะก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ และรถคันนี้เนี่ยอรุณ พลัส เป็น บริษัทผู้ที่ผลิตรถนะฮะโดยที่มีเนต้าไทยแลนด์เนี่ยเป็นผู้นำเข้านะครับ แล้วก็ BRG เป็นผู้จัดจำหน่าย ส่วนเรื่องของ service คุณสามารถไปเข้าที่ศูนย์บริการฟิตของปตทได้เลยนะครับ สามารถใช้งานได้ตรงนั้นนะฮะ ก็ถือว่าในภาพรวมประทับใจอยู่ประมาณสัก 70-80%นะครับ ที่เหลือเนี่ยต้องรอตัวจริงก่อนเพราะคันนี้ยังเป็น demo อยู่นะฮะ ในภาพรวมถือว่าประมาณนี้เสียดายอย่างเดียวเรื่องของการขับขี่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องปรับปรุงนะฮะเอาเป็นว่าสำหรับ Auto Update นะฮะ by Grand Prix Online วันนี้กับการขับทดสอบ Neta V จบลงเท่านี้นะฮะ อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กันเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วค่อยมาคอมเมนต์แล้วก็มาพูดคุยกันนะครับว่าเป็นยังไง แล้วผมจะเป็นคนตอบเองนะครับสำหรับวันนี้นะฮะต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับ Auto Update by Grand Prix Online นะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ